เฮ้ยติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม PES 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถรับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเกมก็ได้ทำการอัปเดต1แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสรุปอัปเดตกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเล่น raid ก่อนนะครับ raid เนี่ยจะปิดแล้วนะครับใน 22 นาทีนะที่ผมอ่านมาคร่าวๆเนี่ย raid เนี่ยจะมีเวลาปิดเปิดนะครับ แต่ว่ามันปิดเปิดตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมขอเข้าไปเล่น raid ก่อนละกันนะครับไป let's go พอเราเข้ามาในนี้นะครับผมก็จะมีเป็น raid shop ตรงนี้นะครับผมให้เราสามารถกดซื้อได้นะด้วยการใช้เหรียญนะครับก็เหมือนจะมี Bear King นะครับเหมือนจะมีเจ้าหมีนะ เหมือนจะมีหมีนะครับใช้ 2,250 นะครับก็คือหินสีส้มนะไม่รู้ว่าหินนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วก็จะมีของอันนี้นะครับ น่าจะเอาไว้อีโวหมีตัวนี้ นะครับผม raid shard น่าจะเขียนว่า raid shard นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองเล่น raid กันดีกว่านะว่ามันยากหรือเปล่านะครับไป โอ้ต้องใช้ค่าเข้า 3,000 ทองนะครับไปเลย เดี๋ยวผมคงต้องโซโล่ นะครับผม let's go ตอนนี้ก็เราเข้ามาใน raid แล้วนะครับผมก็ตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าโหดแบบโหดนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เลือดมันเริ่มต้นที่ 1,400 นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ น่าจะเฉยๆ <laughs> เลือดมันขนาดนี้เลยเหรอ ผมคิดไปคิดมาเนี่ย น่าจะต้องลงหลายๆคนหน่อยครับ ลงแค่นี้ไม่น่าไหวนะ เรื่องมันเยอะนะ เอาเรื่องนะ นี่แค่ wave 3มีตั้ง25 wave โอ้โห แนะนำไปหาเพื่อนมาลงน่าจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มวางอิจิโกะไว้ตรงนี้นะครับ ตี400นะครับ ตายกี่โมง <laughs> ไม่รู้ครับ ตายกี่โมง แต่ ไม่น่าไหวว่าเลือดเป็นหมื่นแล้วอะ เลือดเป็นหมื่นแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร คิดซะว่ามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับผมแต่ถ้าผ่านก็โอเค ถ้าผ่านก็โอเค แต่คิดว่าน่าจะไม่นะ เลือดไม่เท่าไหร่เนี่ย 2,300 8,000 แล้วอะ <laughs> เลือดมันเยอะมาก เดี๋ยววางบูม่าก่อนนะ3ตัว อ่ะเดี๋ยวอัพอะไรให้เรียบร้อย ตอนนี้เลือดเท่าไหร่หมื่นแล้วหมื่นแล้ว โอเค น่าจะต้องอัพขั้นหนึ่งครับ วางอีกตัวดีกว่า วางอีกตัว เดี๋ยวผมวางอีกตัวไว้ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวอัพบจินะครับ อัพบูมาอะไรให้เรียบร้อยก่อน อ่ะต่างหมดแล้ว ตอนนี้เรามาถึง wave 7นะครับ โซโล่มาถึง wave 7ผมก็ว่าโอเคแล้วมั้ง <laughs> ตัวยังไม่ได้โหดมากนะครับ อีโวแค่ตัวเดียวนะ อีก3ตัวยังไม่ได้อีโวเลยนะครับ ตัว slow ก็ไม่ได้เอามา ไม่เป็นไรครับ ลองดู ลองดู อ่ะ อัพไป เลือดเอาเรื่อง เอาเรื่อง ไม่ใช่ง่ายๆ โอเค ตาย ตายไหม ตาย โอเค อัพนี้ไป ตี 2,800 นะครับ น่าจะยังพอเอาอยู่นะ โอเค เดี๋ยวอัพบูมงบูมาอะไรให้เรียบร้อย นี่แค่ wave 9แล้วเนี่ย เลือดมัน 30,000 แล้ว ผมว่าไม่ไหวว่ะ น่าจะต้องมีเพื่อนลงครับ ไม่ไหว ไม่ไหว พอ wave สัก10 15เนี่ยเลือดเป็นแสนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเสียเวลาเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ล็อบบี้กันดีกว่า ตอนนี้นะครับ เรากลับมาที่ล็อบบี้นะครับ ยังไงก็ต้องมีเพื่อนนะ ด่านมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม โอเคครับ ก็อัปเดตมีอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราตัดไปใน Discord กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ raid นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ at raid boss นะครับ raid จะเปิดทุกๆ2ชั่วโมงนะครับ จะเปิดครั้งหนึ่งเนี่ย1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ raid shop เนี่ยจะมีไอเทมนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครนะครับ ก็มี New Raid Unit เป็นตัวใหม่จาก raid นะครับผม แล้วก็มี Random Discount Every Time โอเค ก็จะมีการลดราคาแบบสุ่มนะครับผม แล้วก็มี raid แบบใหม่นะครับ มี Story ใหม่นะครับ 12 Chapter นะครับผม แล้วก็มี Limited Banner นะครับ ที่ผมพาไปดูนะครับ มีSix New Limited Unit นะครับ มีตัว Limited ใหม่ 6 ตัวนะครับผม แล้วก็สำหรับ VP นะครับ ได้ลดราคาการสุ่ม 20% เยอะมากๆเลยนะครับ แนะนำไปหาซื้อนะ ราคาไม่แพงนะครับผม แล้วก็ unit เนี่ย ตัว trade พวกไม่ใช่ ตัว Limited เนี่ย จะ trade ได้ใน 10 วันนะผม แล้วก็ AFK Lobby เนี่ย เพิ่มเพชรคูณ 2 นะครับผม แล้วก็จะมีเป็น Leader Board ใหม่นะครับ มี quest ใหม่นะครับ มีแก้บั๊กต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีโค้ดใหม่ด้วยกัน 5 โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดตรงนี้นะ ไว้ในช่องคอมเมนต์นะ ไม่รู้ว่าได้เพชรเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันเลยนะ อ่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่เกมนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการใส่โค้ดก่อนนะครับ 5 โค้ดรู้ว่าได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะผมมีเพชรอยู่ประมาณ 7,300 นะครับ เดี๋ยวจะลองกดใช้ดูปุ๊บ ได้มา 500 เพชรนะครับผม แล้วก็ sorry for delay นับได้มาอีก 500 เป็น 1,000 แล้วนะ โอ้โห 1,000 แล้วนะตอนนี้ ปุ๊บ ได้อีก 500 ครับ ตอนนี้ได้มาเป็น 1,500 แล้วนะ โอ้เยอะมากๆเลยนะครับ มีอีกโค้ดหนึ่งนะครับ อีก 500 นะครับ 2,000 แล้วตอนนี้ เยอะมาก อีก500โอเค5โค้ดได้เพชรมา 2,500 เยอะมากๆเยอะมากๆคุ้มค่ากับการรออยู่นะเมื่อกี้ผมสังเกตว่าตรงใส่โค้ดเนี่ยมีคำว่าอัปเดตอยู่นะครับอ๋อสรุปอัปเดตในนี้นะครับ To in new infinity อ่ะ infinity ใหม่ ก็ประมาณนี้นะที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูตัว Secret ใหม่นะครับ ตัว Secret ใหม่จะเป็นตัวนี้ นะครับผม อันนี้จะเป็นซองจินอูอยู่นี่เป็นตัว Secret ใหม่นะครับแล้วก็เป็น Donut Warrior Electric Cyborg นะผมอันนี้คือตัวหลังสุดเนี่ยเหมือนจะเป็นมาเจแลนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Ocean Guardian น่าจะเป็นจินเบ จินเบนะครับนั่งนึกตั้งนานแล้วก็ตัวซ้ายเนี่ย Electric Cyborg น่าจะเป็นแฟรงกี้ นะครับแล้วก็ตัวกลางเนี่ย Donut Warrior เหรอทีเดียวตัวลับไป มากี่โมงก่อนตัวลับ เกลือไปครับเกลือไปยาวๆ เกลือจัดอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัว Epic กับ Legendary ไว้อ่ะไม่เป็นไรครับขายไปเลยเดี๋ยวเผื่อได้ตัว shiny นะครับไป โอเคครับเหมือนจะได้ epic นะไม่รู้ว่าจะได้เป็น shiny หรือเปล่านะครับ โอเคไม่มีเลยนะไม่เป็นไรไปต่อ โอเคยังเกลืออยู่อ่ะโอเคไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เฮ้ยได้แล้วเหรอได้ mythic แล้วครับเมื่อกี้เป็นดาวลุง ฮะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อทุกทีผมจะสุ่มแบบส่วนใหญ่นะจะการันตีครับแต่คลิปนี้ดวงดีนะสุ่มไปนิดเดียวเองนะครับเหมือนจะ ได้มาแล้วนะตัว mythic นี่ครับได้ตัว mythic มาแล้วนะเป็นตัว limited โอเคแต่ไม่ใช่ shiny อะดิ แต่เสียดายไม่ใช่ shiny เอ้ยหรือว่ามันคือ คาตาคุริเหรอ ไหนอะ เคิร์สปิน สุคุนะเปลี่ยนโมเดลอีกแล้วหรือ น่าจะใช่ครับน่าจะเปลี่ยนการลิขสิทธิ์แบบ 100% นะครับ ไหนเอ่ยนี่ Donut Warrior เดี๋ยวขอดูสิ น่าใช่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 ครับมีหอกแบบนี้เป็นคาตาคุรินะครับ โอเคก็ถือว่าโอเคนะไม่เกลือนะ สุ่มแป๊บเดียวได้เลยอะการันตี400เท่ากัน400ก็คือ 20,000 เพชรเท่าเหมือนเดิม นะครับแต่เอาโดยรวมแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยอยากได้ส่วนของ secret กับตัว shiny นะ อีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยไหม อ่ะเดี๋ยวตู้นี้สักหน่อยแล้วกันนะครับตู้นี้สักหน่อยนะผมยังไม่มีในส่วนของฟรีเลนนะครับอ่ะไป เฮ้ย บั๊กหรอหรืออะไรครับ หรือว่ามันแจก หรอ หรืออะไรเกิดอะไรขึ้น มีคนได้กันเพียบเลยครับ เหมือนว่าจะบั๊กนะครับเหมือนว่าจะบั๊กนะแต่โอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลอง ขอเห็นให้เป็นบุญตาสักครั้ง <laughs> ไม่เคยสุ่มได้เลย นะครับเหมือนจะเป็นบั๊กนะครับเดี๋ยวเขาน่าจะรีนะน่าจะรี นะครับโอ้โหแต่เกินไปอ่ะ <laughs> เกินไปเนี่ยลองอีกทีลองอีกทีลองอีกที ลองอีกทีเดี๋ยวผมจะได้อีกป่าวะ ได้อีกแล้ว <laughs> ผมได้อีกแล้วครับ โอ้โห ซองกินอูกี่ตัวเนี่ย What โอ้ยเพียบเลย เดี๋ยวแคปไว้หน่อยเดี๋ยวแคปไว้หน่อยนะเดี๋ยวแคปไว้หน่อยเขาก็น่าจะแก้บั๊กนะไม่ก็น่าจะ rollback ในเร็วๆนี้นะครับโอ้โหเกลื่อนจัดซองจินวู นะครับตอนนี้ก็อย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่าเนาะ <laughs> ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่านะผมก็สุ่มไปแล้วไม่รู้ว่าจะโดน reroll แล้วไม่ใช่โดน reroll โดน rollback นะครับแล้วก็จะโดนคืนเพชรหรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นยังไง นะครับแต่ว่าเราได้ใช้นี่หมดไหม เราลองใส่เบสซิ่งใส่ได้อยู่แล้วลืมไปไม่ต้องมี นี่ครับ เราก็อย่างน้อยก็ได้เห็นเบสซิ่งนะสักครั้งนะ สักครั้งนะก่อนที่เราจะโดน rollback นะครับตอนนี้เกมน่าจะพังอยู่ นะก็สรุปอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับก็มีตรงในส่วนของด่านใหม่2ด่านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงรีเกมแล้วล่ะ <laughs> ประมาณนี้ นะครับผม เดี๋ยวดูนี่ซิมันรีหรือยัง ยังมันไม่รีนะครับมันก็อ๋อรีตามจบตรงนี้เลยประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะแล้วก็เกมบั๊กเกินบั๊กจัดซองจินวูเพียบตอนแรกผมก็นึกว่าผมดวงดีที่ไหนได้ทุกตัว โอเคผมก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้